ส่วน ที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยก็ไปเป็นประธานการประชุมกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติค่ะเพื่อติดตามสถานการณ์อุทกภัยและการให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางโดยมีคุณสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีกระทรวงอว คุณดร.ธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเข้าร่วมประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์กับผู้ว่าราชการจังหวัด 76 จังหวัดเพื่อติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะโดยคุณอนุทินค่ะก็เปิดเผยบอกว่าเตรียมชงครม.วันพรุ่งนี้ 17 กันยายนไฟเขียวมาตรการเยียวยาน้ำท่วมนะคะส่วนการเยียวยาประชาชนค่ะคุณอนุทิน ก็กล่าวบอกว่าท่านนายกได้สั่งการให้กระทรวงมหาดไทยผ่านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเร่งจัดทำบัญชีศึกษาข้อมูลความเดือดร้อนของประชาชนรายหลังคาเรือนเพื่อที่รัฐบาลจะได้ออกมาตรการให้ความช่วยเหลือรายครัวเรือนคาดว่าร่างสำรวจความเดือดร้อนจะเสร็จเรียบร้อยและจะนำเสนอปลัดกระทรวงมหาดไทยให้ลงนาม
ท่านนายกรัฐมนตรีแทน วัฒน์นะครับเรามีความพร้อม ในการ
ในวันอังคารที่ 17 กันยายนนี้ค่ะ
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับได้เร่งจัดทำบัญชีรวบรวมศึกษาข้อมูลความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นรายหลังคาเรือนเพื่อที่รัฐบาลจะได้ออกมาตรการเยียวยาให้ความช่วยเหลือเป็นครัวเรือนซึ่งณขณะนี้คาดว่าร่างการทำการสำรวจของความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะนำเสนอท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยให้ลงนามแล้วก็คาดว่าในวันอังคารนี้ก็จะ นำเสนอคณะมนตรีให้พิจารณาเรื่องความช่วยเหลือเร่งด่วนตามคำสั่งท่านนายกรัฐมนตรีต่อไปนะครับเยียวยาต่างๆในด้านอื่นๆที่เป็นทางอ้อมอย่างเช่นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคการประปาส่วนภูมิภาคก็จะเร่งให้คณะกรรมการได้พิจารณานะครับในการลดค่าน้ำค่าไฟให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตประสบภัยให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้คาดว่าภายในสัปดาห์นี้ก็จะทราบซึ่งผมก็ได้มอบนโยบายนะครับไปแล้วว่าให้ทางคณะกรรมการของรัฐวิสาหกิจคือการไฟฟ้าและการประปา นะครับในสังกัดกระทรวงมหาดไทยได้ เร่งดำเนินการในเรื่องของการลดค่าน้ำค่าไฟโดยด่วนที่สุดซึ่งเขาก็คงจะมี
ก็ติดตามกันค่ะการประชุมครม.ในวันพรุ่งนี้ 17 กันยายนนะคะ